ต่อไปนี้จะสอนวิธี พิจารณาขันธ์ห้า รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อันนี้คือคำสอน ทีนี้จะอธิบาย รูปขันธ์ ก็คือตัวตนของเราทั้งหมดเลย เรียกว่ารูปขันธ์ หูตาจมูก ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเรานี่แหละ เรียกว่ารูปขันธ์ รูปขันธ์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ธาตุสี่ ดินน้ำ ลมไฟ ธาตุน้ำน้ำดีน้ำเสลดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำมูกน้ำลายน้ำมูด อันนี้ธาตุน้ำ ไฟยังกายให้อบอุ่นไฟยังกายให้เร่าร้อน ไฟยังกายให้ ทรุดโทรม ไฟยังกายให้อบอุ่น คนตายแล้วงี้ ตัวเย็นเชียบ ธาตุมันแตกแล้ว ธาตุมันไม่ได้อยู่แล้วมันแยกกันแล้ว อินทรีย์แตกสลายพูดง่ายว่าแยกกันแล้ว ใช้การอะไรไม่ได้อีกแล้วจะไปรู้รูปรู้นามรู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ไปรู้ไม่ได้เพราะมันขาดแล้วอินทรีย์มันแตกสลายแล้ว คือธาตุทั้งสี่มันแตกสลายแล้ว ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่มันก็ แตกสลายแล้ว มันทรงตัวของมันอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ถึงเวลาหนึ่งกาลหนึ่งก็ต้องไป คนเราเกิดขึ้นมาตายไล่ทุกคน ทุกคนเลยจะต้องตาย แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาตายของเรา ขาหักแขนหักเป็นนั่นเป็นนี่ ก็ไม่ตาย อินทรีย์มันยังไม่แตกสลาย มันก็ไม่ตาย ขันธ์ห้าที่เรียกว่ารูปขันธ์ เวทนาขันธ์ คือการกำหนดรู้เวทนาที่เกิดขึ้นในตัวของเรา เจ็บนั่นเป็นนี่ หูหนวกตาบอด ลำบากระบนหลายเรื่องหลายอย่าง กว่าจะพ้นจากทุกข์ไม่รู้เมื่อไหร่ ไม่เห็นโทษของวัฏฏะ โทษของวัฏฏะคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่เป็นวัฏวน วนไปวนมาเกิดสวรรค์บ้างเกิดเทวดาบ้างเกิดเป็น อินทร์เป็นพรหมเกิดเป็น มนุษย์เศรษฐีมหาเศรษฐี อะไรต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นตลอด ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เปลี่ยนแปลงไปตลอด ไม่ว่าเกิดกี่ครั้งเราก็ต้องเจออย่างนี้เหมือนกัน ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเราก็เห็นเหมือนกัน แต่ละภพแต่ละชาติที่เราเกิดมานี่ เห็นชัดลงไปเลยว่ามันมีแต่ก้อนทุกข์ทั้งนั้นที่ตัวเรานี่ ไม่ว่าดินไม่ว่าน้ำไม่ว่าลมว่าไฟ มันแตกสลายตายไปได้เหมือนกัน ไม่มีใครอยู่ตลอดร้อยกับพันกันหรอก อยู่ได้ก็ อย่าง พระพุทธเจ้าของเรากำหนดไว้ก็100 ปีเป็นประมาณ คนยังไม่ถึง100 ปีก็ไปแล้ว50-60 ปี ก็ไปแล้ว ไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรไว้เลย มีโยมคนหนึ่งตายไปเมื่อวานนี้ อยู่ที่บ้านกั้งนะ ตายไป ไม่รู้จะไปดีหรือไปชั่วแล้ว ทำบุญทำกุศลหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดมา ให้ทานรักษาศีลหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดมาแล้วนะ เกิดมาอยู่ชั่วระยะ50-60 ปี 70-80 100 ปี 70-80 นี่ก็ล่วงหล่นไปเยอะ 80-90 นี่ก็ ค่อยยังชั่วหน่อย เรียกว่าร่างกายแข็งแรงทนทาน นี่แหละเป็นอย่างนี้ ธาตุดินมันแตกสลายได้ ธาตุน้ำก็แตกสลายได้ ธาตุไฟก็แตกสลายได้ ธาตุลมก็แตกสลายได้ นี่แตกสลายได้หมด คนถึงเรียกว่าตาย พอเกิดขึ้นมามองดูหน้ากันปั๊บก็ รู้แล้วว่าอีกไม่ถึง100 ปีมันต้องตายแน่นอน แต่ถ้าเป็นศัตรูกันก็อยากให้ตายอยู่อยากให้ตายเร็วๆให้เขาตาย ถ้าเป็นมิตรเป็นเพื่อนก็ไม่อยากให้เขาตาย มีอะไรก็สู่กันกิน อันไหนดีก็ชวนกันกินอันไหนไม่ดีก็ทิ้งไป มันเป็นซะอย่างนี้แหละ คือว่าไม่ได้ทานไว้เลย ไม่รักษาศีลไว้เลยไม่ภาวนาไว้เลย ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ไม่มี ตายแล้วตายเปล่า ตกนรกหมกไหมไม่ได้เกิดไม่ได้ผุด นับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ถ้วน ที่ต้องประสบอย่างนี้อยู่ นานแสนนาน กว่าจะพ้นจากกองทุกข์ นี่แหละให้คิดพิจารณาเข้ามาที่ตัวเรา ขันธ์ทั้งห้านี่ รูปขันธ์เราก็รู้แล้วรูปขันธ์ก็คือตัวตนของเรา เราเห็นโครงกระดูกไหม ที่เราตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะมีโครงกระดูก มีโครงกระดูกอยู่ก็เลยตั้งอยู่ได้ เอาเนื้อออกเอาหนังออก ดึงแยกส่วนนั้นส่วนนี้ออก ตัวไหนที่เป็นของเรา เอตังมะมะ พระพุทธเจ้าว่า เอตังมะมะ อันนี้คือ หลักที่ว่าเราจะต้องพิจารณา พิจารณาให้เห็นชัด ให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในตัวเรา ว่าเรานี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไป ไม่ได้อยู่ตลอดไปชั่วกาลอวสาน ไม่ได้อยู่นานถึงพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป90 ปี 100 ปีเราก็ไปแล้วแต่ว่าโชคดีที่เราได้มาปฏิบัติธรรม โชคดีที่สุด จะให้ทานก็ได้รักษาศีลก็ได้อะไรก็ได้ ตั้งเที่ยงตั้งมั่นในหัวใจของเรา เรานึกพุทโธอย่างนี้เราก็ต้อง คอยกำหนดพุทโธอยู่ตรงใดตรงหนึ่ง อาจจะเป็นที่จมูกหรือที่หน้าอก ก็ได้ท่ามกลางอกก็ได้ ให้ตั้งสติไว้ตรงนั้น ไม่ต้องลังเลใจว่า มาปฏิบัติแล้ว ไม่ได้รับความสะดวกสบายไม่ได้รับความ ช่วยเหลืออนุกูล มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราจัดงานใหญ่ขนาดนี้บวชแล้วคนมาปฏิบัติธรรม40 50 คน100 คน100 กว่าแล้ว เนี่ยคนมาปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะหนีจากกองทุกข์นี่แหละ เราถึงมาปฏิบัติธรรมเราอยากเป็นพระอริยบุคคล โสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์ เราอยากเป็น เราอยากพ้นทุกข์แบบนี้ แบบเห็นชัดในใจนี่ ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ศาสนาอื่นเราพระเจ้าสร้างอย่างนั้นอย่างนี้ อันที่จริงไม่ว่าอะไร พระเจ้าอะไรเดี๋ยวไม่ได้มาสร้างมีแต่พ่อกับแม่ของเราสร้างเราตัวเรา คนจะ ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดได้เกิดนานแสนนานก็ฆ่าแม่ฆ่าพ่อมีบาปมาก ไปอย่างนี้ การที่เราจะพิจารณาขันธ์ห้าให้เป็น ธาตุนี่ก็ได้อธิบายแล้ว เวทนาก็สัญญาสังขารวิญญาณ ก็พวกนามรูปเลย นามกับรูปอยู่ด้วยกันเรียกว่าคน คนถ้าฉลาดก็ทำดีให้เจ้าของ ทำดีให้ตนเอง ถ้าคนโง่ก็เก็บทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้นไว้ เอาไว้มากๆเวลาเราตายเขาจะทำบุญให้ อะไรกันตายแล้วเขาจะสนใจไหมมีแต่เขาสบายใจที่เขาได้เงินเรา ได้ทรัพย์สินสมบัติของเรา เขาดีใจแล้วเขาไม่ได้มายุ่งกับเราแล้ว ตายแล้วเอาไปฝังไปเผาแล้วก็ไม่มีใครคิดถึงอะไรหรอก นี่แหละ แต่ว่าการที่เกิดมาเป็นคนนี่ เราต้องทำความดีให้ได้ เพื่ออะไรเพื่อความสุขในชีวิตของเรา เราให้ทานไว้ มากๆให้รักษาศีลไว้มากๆให้หัดภาวนาไว้มากๆถ้าทำจริงทำจังแล้วมันก็ประสบความสุขความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่พวกเราทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมนี้ ให้ตั้งใจปฏิบัติจะยากง่ายยังไงก็ตาม ให้แยกส่วนของร่างกายออกจากกัน เห็นโครงกระดูกศีรษะ กระดูกแขน กระดูกหลังกระดูกซี่โครง กระดูกขากระดูกแข้งกระดูกมือ กระดูกเท้า ที่เหลืออยู่ก็มีเท่านี้แหละที่เหลือ นอกนั้นก็เป็นเถ้าเป็นถ่านไปหมด เงินทองที่หามาได้จะมีประโยชน์แก่เราอะไรไหมไม่มี แต่ว่าเราก็ดิ้นรนอย่างเต็มที่เพื่อที่อยากจะมีเงินมีทอง วิ่งหาวิ่ง ค้าวิ่งขายทำอะไรต่ออะไรทุกข์ยากลำบาก แต่ว่าลูกเต้าได้สมบัติแต่เราไม่ได้สมบัติ สวรรค์สมบัติเราก็ไม่ได้นิพพานสมบัติเราก็ไม่ได้เพราะเกิดมาประมาท ประมาทก็ตกต่ำ ไม่ได้สูงส่งขึ้นไปได้ ตกต่ำลำบาก อันนี้คือให้พิจารณาให้เห็นชัดว่า ตัวเรา ก็ยังไม่เป็นของเรา ทรัพย์สินสมบัติจะเป็นของเราได้ยังไงมันก็ต้องเป็นของคนอื่น เป็นของลูกของหลานของ ชาวบ้านชาวเมือง มันเป็นอย่างนั้น ทำให้ดีว่า เราเกิดมาชาตินี้ภพนี้ สมัยนี้ยุคนี้เราไม่เห็นพระพุทธเจ้าที่เป็นตัวจริง แต่เราก็เห็นหลักฐานที่ว่าประสูติตรัสรู้ แสดงธรรมจักรปรินิพพาน ผู้บางคนก็ไปเห็นมาแล้ว เกิดความสังเวชสลดใจว่าโอ้พระพุทธเจ้าแม้สามารถดีปานนี้รู้ปานนี้ ก็ยังต้องล่วงลับดับขันไป เราก็เกิดสลดสังเวชน้ำตาไหลร้องไห้ ไปเห็นที่เหล่านั้นแล้วถึงแม้ว่าเราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าแต่คำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ ธรรมใดวินัยใด ในการล่วงไปแห่งเราตถาคตธรรมนั้นและวินัยนั้นเป็นศาสดาแทนเรา พระพุทธเจ้าท่านสั่งไว้ ให้ทำอย่างไรสั่งไว้หมด สอนได้หมด ความจริงแล้วบางทีคนเรามันโง่นะ ทรัพย์สินสมบัติมีมาก แต่ไม่ได้กินได้ทาน มันเสียเวลาเลย เกิดมาไม่รู้จะทำอะไร รอไปรอมาก็แก่เฒ่าก็ตายไป เราไม่ได้สมบัติ อันเป็นโลกุตระ คือพระนิพพาน สมบัติ เราทำอยู่นี่ เรากำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่นี่ เรานึกพุทโธอยู่นี่ หน้าท่ามกลางอกเราก็ได้ เราก็เห็นพุทโธอยู่ตรงนั้นอันนี้ทำถูกอันนี้ทำถูก ถ้าเรามีสติเห็นลมหายใจหรือว่าเห็นพุทโธพุทโธอยู่ อย่างนี้ เราจะต้องได้ รับความสุขความสงบ ได้มรรคผลนิพพานแน่นอน ไม่ตกต่ำ ไม่ว่าเราจะ อยู่ที่ไหนไปเป็นเทวดาไปก็ไม่ตกต่ำ เพราะอะไรเพราะเราได้ปฏิบัติธรรม เราได้กินได้ทานสร้างน้ำทำบุญไว้อยู่ นี่แหละเราจะได้สมบัติของโลกเรียกว่าโลกียสมบัตินี่ไปด้วยได้หมดเลย เราก็ได้โลกุตระสมบัติได้สมบัติ อันเป็นสิ่งที่ จะทำให้เราทั้งหลาย มีความสุขกายสบายใจ พระพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าให้เรา ปฏิบัติอย่างนี้ เช่นนึกพุทโธพุทโธนี่ก็สัมมาสัมพุทโธ เราก็ตัดเอาคำเดียวว่าพุทโธ ท่องพุทโธอยู่ในใจ ท่องพุทโธในใจ แต่ถ้าจิตสงบแล้วให้พิจารณา พิจารณาอะไรพิจารณาธาตุสี่พิจารณาขันธ์ห้าอย่างที่อาตมา อธิบายให้ฟังมาแล้วนี้ ให้พิจารณาอย่างนั้นตลอด วันหนึ่งวันหนึ่งให้ต้องให้ได้เข้าสมาธิสักครั้งหนึ่ง ก็ยังดี ถ้าจิตมีกำลังแล้วสมาธิมีกำลังแล้ว เราอย่าอยู่เพียงเท่านั้น ให้พิจารณาต่อ พิจารณาต่อว่า ตัวตนอันนี้เกิดขึ้นมาแล้วประสบทุกข์ ทุกข์คืออะไรทุกข์คือความเกิด ทุกข์คือความแก่ทุกข์คือความเจ็บทุกข์คือความตาย ถ้ามีทุกข์เกิดขึ้น มันก็ไม่เหนือจากนี้หรอก พระพุทธเจ้าทุกข์ สมุทัย คือเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ มรรคแปดเป็นหนทางปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ เราพิจารณาเข้ามาที่ตัวเราอย่างนี้ เราก็จะมั่นใจได้ว่าการที่เราทำความดีนี้ ไม่เสียผลเลย เป็นความดีของเราแท้ๆเกิดมานี่ เราได้พบ พระพุทธศาสนานี่มันยากแสนยาก อย่างท่านไพบูลย์ อ่านให้ฟัง พระพุทธเจ้ากว่าจะเรียนพุทธเจ้านานไหม นานมากเลย ลำบากมาก ทุกข์ยากมาก ยังไงก็สู้ยังไงก็สู้สู้เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์นี้เรา ได้เท่าไหร่เราก็เอา ได้มรรคได้ผลเท่าไหร่เราก็ไม่ว่าอะไร ก็เอา ถ้าเราปฏิบัติธรรม ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ไม่สามารถเป็นพระอริยบุคคลได้ ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็ยังมีอยู่ ภัททกัปนี่เป็นกัปที่เจริญที่สุด มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้5พระองค์ ตรัสรู้มาแล้ว4องค์ รวมพระพุทธเจ้าของเราด้วย เป็น4องค์ องค์ที่5ก็คือพระศรีอริยเมตไตร ถ้าเราหลุดจากนี่ไปไม่สามารถได้มรรคผล ไม่สามารถได้ หัดได้ทำ เรายังไม่เป็นโสดาบันเรายังไม่เป็นพระสกิทาคา เรายังไม่เป็นอนาคาและไม่เป็นอรหันต์ เราต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะนี้ ดีบ้างชั่วบ้างบาปบ้างบุญบ้างทำไว้ ที่เราทำมานี่ทำด้วยความรู้ก็มีทำด้วยความโง่ก็มี ทำด้วยความโกรธก็มี ทำลงไป แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ย เราจะมีความสุขมากถ้าเราทำความดีไว้ แม้แต่การที่เราทำอยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพาน เป็นทางนำความสุขความเจริญมาให้ จะได้รับความสุขความสบาย ถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วเรามั่นใจว่าเราได้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว เราวางได้ปล่อยได้ละได้เลิกได้ ถ้าเราเห็นชัดในอัตภาพตัวตนนี้ อย่างที่ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่ มันสำคัญที่สุด เราเกิดมาไม่ผิดหวัง เกิดมาไม่ผิดหวัง เกิดมาแล้วได้รับความสุข ได้ปฏิบัติธรรมได้พ้นทุกข์ได้มรรคผลนิพพาน นี่เราสามารถทำได้ อย่าไปรอว่าโอ้ยชาตินี้ไม่เอาละ เอาชาติหน้าเอา โน่นพระศรีละเมตไตรนั่น กว่าพระองค์จะลงมาตรัสรู้นะ นานแสนนานเลย นานแสนนาน กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า น่าสลดสังเวช พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเราจะพ้นจากทุกข์หรือเปล่าเราจะเพลิดเพลินในสวรรค์หรือเปล่า ถ้าเรายังเพลิดเพลินในสวรรค์อยู่พรหมโลกอยู่ นิพพานมันก็ไม่เกิด ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ให้แยกแยะส่วนต่างๆออกจากกันดู แยกผมออก คนคนหนึ่งมีผม แยกขนออก แยกเนื้อออก แยกกระดูกออก เอาวางไว้เทื่อแห่งละแห่ง กระดูกเท้าวางไว้ที่หนึ่ง กระดูกแขนวางไว้ที่หนึ่ง กระดูกขาวางไว้ที่หนึ่ง กระดูกสันหลังวางไว้ที่หนึ่ง กระดูกซี่โครงวางไว้ที่หนึ่ง ไม่เป็นของเราเลย ถ้าเราเห็นว่าไม่เป็นเราเน่ะเป็นอนัตตาเนี่ย ก็คือเรา ปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ละเอียดขึ้น อัตตาก็หายไปอนัตตาก็หายไป พระนิพพานก็เกิด แต่พระนิพพานเราได้ชิมรสตั้งแต่เป็นโสดาบัน เราเป็นโสดาบันนี่เราได้เห็นพระนิพพานในใจอยู่ ถ้าเราได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงเราก็รู้หมด เพราะพระองค์ปล่อยวางได้หมดแล้วผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ไม่สนใจว่าจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายอย่างไร ตั้งหน้าทำความดีไว้เท่านั้น นี่แหละคือทางที่จะให้ถึงความสุข ถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วยังไม่สงบใจยังไม่สงบ เดี๋ยวต้องแก้ไขกัน ต้องช่วยเหลือผู้ปฏิบัติ ให้มีจิตสงบ ได้มรรคได้ผลตามสมควร อันนี้ อาตมาขออธิบาย ให้เข้าใจ ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณทั้งหมดนี้เป็นอนัตตา ยึดถือไม่ได้เลย ว่าเจ้าส่วนไหนเป็นส่วนที่เราจะต้องยึดถือ ไม่มีใครยึดถือได้แม้แต่กระดูกของเราเขาเอาใส่ธาตุน้อยไว้แล้ว นั้นให้ทำให้มันละเอียด ทำให้มันเข้าใจถูกต้อง เราขึ้นมาที่ใจของเรานี่แหละใจของเราเราเป็นผู้ไปรู้ ไม่ใช่คนอื่นไปรู้หรอกใจของเราเป็นคนไปรู้ รู้ความเป็นไปเหล่านี้ เราก็ปล่อยวางได้ เราละได้เราเพิกถอนออกไปได้ ไม่มีภพอีกต่อไปก็คือเป็นพระอรหันต์ สิ้นสุดดูเพียงเท่านี้ ถ้าใครปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ถือว่าโชคดีมากที่เกิดมา ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าผู้ยังพระชนอยู่ก็จริงแต่ว่าธรรมะคำสอนของพระองค์ เป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้า ธรรมะคำสอนของพระองค์ก็ยังอยู่ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนยังมีอยู่ โลกนี้จะไม่ว่างจากอรหันต์เลย ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะครั้งพุทธกาล แม้ปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปก็ดูเป็นพระธาตุหมดเลย หมายถึงความสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นเอง กระดูกพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันกระดูกพระพุทธเจ้าก็ใส มีละวรรณะต่างๆกันนี่ พระองค์ก็นิพพานแล้ว มีแต่สอนไว้ท่านเองพระองค์ก็ปรินิพพานจากพวกเราไปแล้ว ถ้าบัดนี้เรายังไม่ประมาทตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราไม่ผิดหวังแน่นอน เราไม่ผิดหวังแน่นอนเลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ผิดหวังเลย เราเกิดมาชาตินี้ยังโชคดี โชคดีตรงไหนโชคดีตรงที่ เรารู้จักปฏิบัติธรรม เรารู้จักทำความภาคความเพียร เราทำเพื่อมรรคผลนิพพาน เราไม่ได้ทำเพื่อ โลกเพื่อสังคมอะไรหรอก เราทำเพื่อตัวเราเอง การปฏิบัติแทนกันไม่ได้พ่อแม่แทนลูกไม่ได้ลูกก็แทนพ่อแม่ไม่ได้ ต่างคนต่างเป็นต่างคนต่างไป ตายจากชาตินี้แล้วเราไปสวรรค์หมด ถ้าเราไม่ทำความชั่ว แต่ถ้าเราทำความชั่ว มันก็ไปนรกหมด โคตัวหนึ่ง มีเขาอยู่สองเขา มี ขนอยู่ทั่วทั้งตัว คนที่ไปทุกขติ ยิ่งมากขึ้นไปเท่าขนโคนี่ ขนโคก็คือขนงัวนั่นแหละ แต่ที่ไปสุคติสวรรค์ เท่ากับเขาโค โคตัวมีเขาสองเขา อันนี้คือไปสวรรค์ไปนิพพาน นอกนั้น เหมือนขนโค ตัวเราเองก็อยู่ในจำนวนไม่เหมือนกัน ถ้ายังไม่หลุดพ้นในชาติปัจจุบันนี้ เราก็เป็นเหมือนขนโคน่ะ ไม่รู้จะเกิดกี่ภพกี่ชาติไม่รู้เกิดมากเกิดน้อยแค่ไหน จนพระพุทธเจ้าเองก็ไม่สามารถที่จะ ไปไล่ดูว่าคนนั้นเกิดสร้างความดีมาเท่านั้น พระองค์ก็ไม่ได้ทำไว้ ไม่ได้สอนไว้ สอนให้ฝึกสมาธิสอนให้ เกิดปัญญา สอนให้รู้มรรครู้ผล รู้ทางพ้นทุกข์ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ให้หนีให้พ้นหลุดพ้นจากกองทุกข์อันนี้ไปให้ได้ ชาติทุกข์ชราทุกข์มรณะทุกข์ ให้มันไปให้มันได้ให้หนีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายให้มันได้ ถ้าสามารถแยกตัวตนออกจากกันได้ ผู้นั้นย่อมเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า ย่อมทำความหลุดพ้นจากกองทุกข์ ให้กับตนเองได้ เราเดินทางถูกแล้ว เราโชคดีอยู่ แม้เกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าก็ตามพระธรรมคำสอนยังอยู่ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกต้องก็ได้บรรลุเหมือนกัน อย่างต่ำโสดาบันต้องรู้ พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละพยากรณ์เราคนนั้นคนนี้ ได้เป็นชนันชนีแต่พระสงฆ์สาวกก็ ค่อยเป็นค่อยไป ถึงเวลามันก็ค่อยหลุดล่วงไปเอง กิเลสทั้งหลายนะ เราทำเพื่อให้กิเลสดับ ไม่ใช่ทำให้เราเพลิดเพลิน เราทำเพื่อให้จิตของเราหลุดพ้น จากกองทุกข์ ทั้งมวล ไม่ว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม ถ้าทำใจให้หลุดพ้นได้แล้วก็เหมือนเราได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว เราสบายแล้วอย่างนั้น เราเห็นชัดในตัวตนของเราว่าเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาได้ อะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็ทำความดีความ งามวันนี้ให้สมความที่ว่าเราตั้งใจมา เหนื่อยยากลำบากอาหารการกินก็มีแต่ เต้าหู้มีแต่อะไร กินเข้าไปแล้วก็ ไม่รู้มันแซ่บหรือไม่แซ่บแล้ว กินเรา กินพอไม่ตาย พอมีกำลังปฏิบัติธรรมได้ ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจปฏิบัติ ให้เห็นชัดในตัวตน ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็ได้รับความสุขความเจริญท่านเอง